สวัสดีครับ เราอยู่กับช่อง
อิดโอพาเที่ยว
อิดโอพาเที่ยว
อิโอพาเที่ยว
วันนี้เราจะไปเที่ยวกันที่วัดบุญยืน จังหวัดน่านกันครับ
กดไลค์ กดแชร์ กด ซับสไครบ์ เพื่อเป็นกำลังใจให้พวกเราด้วยนะครับ บุรีกบ
วัดบุญยืนเป็นพระอารามหลวงชั้นตรีชนิดสามัญ ตั้งอยู่ในตำบลกลางเวียง อำเภอเวียงสา จังหวัดน่าน ซึ่งวัดดังกล่าวเป็นวัดที่เก่าแก่คู่เมืองเวียงสามามากกว่า สองร้อย ปี วัดบุญยืนสร้างเมื่อปีพุทธศักราช สองพันสามร้อยยี่สิบเก้า โดยพระยาเวียงป้อ โดยสร้างสำนักสงฆ์เล็กๆ ประทานนามว่า วัดบุญนะ ซึ่งปัจจุบันเป็นที่ตั้งของตลาดสดและอาคารพาณิชย์ ต่อมาในสมัยสมเด็จพระเจ้าอัฏฐวรปัญโญราชาธิราช ได้เสด็จประพาสเวียงสา ทรงเห็นว่าวัดบุญนะคับแคบ ไม่สามารถขยายให้กว้างได้ จึงได้ย้ายวัดมาทางด้านทิศเหนือบนฝั่งขวาของลำน้ำน่าน เมื่อวันที่ หก กุมภาพันธ์ ปีพุทธศักราช สองพันสามร้อยยี่สิบเก้า โดยอาคารเสนาสนะต่างๆ สร้างด้วยไม้สัก เช่น วิหาร กุฏิสงฆ์ รวมถึงศาสนวัตถุอื่นๆ และได้พระราชทานนามวัดใหม่ว่า วัดป่าสักงาม ต่อมาเมื่อปีพุทธศักราช สองพันสามร้อยสี่สิบสาม ได้โปรดเกล้าให้สร้างพระวิหาร และสร้างพระพุทธรูปประธานในวิหาร ปางประทับยืน ขนาดสูง แปด ศอก และเปลี่ยนชื่อวัดเป็นวัดบุญยืนตามลักษณะพระพุทธรูป อุโบสถของวัดได้รับอิทธิพลศิลปะสุโขทัย ปูชนียวัตถุที่สำคัญคือ พระประธานในพระวิหาร สร้างเป็นพระพุทธรูปปางประทับยืนเมื่อปีพุทธศักราช สองพันสามร้อยสี่สิบ เป็นพระพุทธรูปปางเปิดโลก พระพุทธรูปปางนี้อยู่ในพระอริยาบถยืน ห้อยพระหัตถ์สองข้างลงตามปกติ เหมือนประทับยืน แต่แบพระหัตถ์ทั้งสองออกไปข้างหน้าเป็นกิริยาเปิด ประตูของวิหารแกะสลักด้วยไม้สักลวดลายสามชั้น เป็นภาพพระอินทร์ประทับบนดอกบัว และพระพรหมประทับอยู่บนช้างเจ็ดเศียร กรมศิลปากรประกาศขึ้นทะเบียนเป็นโบราณสถานเมื่อปีพุทธศักราช สองพันห้าร้อยหนึ่ง และได้รับสถานะเป็นพระอารามหลวงชั้นตรีชนิดสามัญเมื่อปีพุทธศักราช สองพันห้าร้อยสามสิบแปด เดี๋ยวเรามาดูบริเวณโดยรอบสถานที่กันนะครับ ครั้งต่อไปเราจะไปเที่ยวที่ไหนกัน ติดตามกันนะครับ ขอบคุณครับ
ฝากกดไลค์ กดแชร์ กด subscribe เพื่อเป็นกำลังใจให้พวกเราด้วยนะครับ ขอบคุณครับ คุณกบ โอวาเที่ยว